คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับ คือช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือธรรมดาครับ ของแบบนี้มีขึ้นมีลงมีได้มีเสียแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ทั้งเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์และช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ เดี๋ยวเปิด auto ทิ้งไว้ก่อนนะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเดือนหน้าผมว่าผมจะเริ่มมีกิจกรรมมีแจก เอ่อ เงินรางวัลแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไงก็รวบไว้ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมา ยี่สิบยี่สิบ นะ คือแบบ มันเสี่ยง มันเสี่ยงก็จริง แต่ว่ามันจ่ายแน่นอนอะ นอกจากมันจะแข็งจริงๆอะ เฮ้ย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  เฮียเอ้ย เอาแต่วันเลยนะ เดี๋ยว หมุนไปก่อน โอเค เข้าหนึ่งคอมโบ สองคอมโบ สวยไป แม่ง แต่เดี๋ยวมึงโดนกู สัญญาว่าจะไม่มาซ้ำรอบนี้แค่รอบเดียว ซ้ำเรื่อยๆเลย ให้เละเลย ขึ้น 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 โอ้โห ไม่เอาแต่วันเลย ก็มา ระหว่าง ระหว่างหมุน คือเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย เอ่อ ผมคิดอยู่ว่าจะเป็น เอ่อ ลุ้น เหมือนแบบลุ้นเลขท้ายสองตัว สามตัว อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีแจกเงินรางวัลนะ แต่มีเงื่อนไขนะครับ มีเงื่อนไขอยู่ ก็ผม ผมแค่ลองคิดไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวถ้าฟันธงชัวร์ เริ่มเมื่อไหร่วันไหนยังไง ก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ก็ติดตามช่องของผมไว้นะ โอเคปะ อืม มาละพันสี่ ไอ้บ้าเอ้ย เฮีย นึกว่ามึงจะหายยาวเลย มัน กระปิบกระปอยมากเลยอ่ะ คือแบบ หลักร้อยแบบ สองร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยหกร้อย คือแบบเหนียวนะเริ่มเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหย หมุนทีไม่กี่รอบวะเนี่ย เหนียวไม่พอแถมพาตกดำอีกรอบแรกเออมาแล้วเกือบสองพัน โอ้โห ได้ได้แปะเล่นแบบนี้ได้ เดี๋ยวจะบดให้เละเลย ไม่รู้ใครจะเละนะ เฮ้ยพันเจ็ดจ้า ไปมาด้วยสวยดีโอ้โหปาไปสองพัน โอ้โหนิ่งอีกแล้ว อย่างวะ เฮ้ย โอ้โหแปดสิบบาท โอ้โหลมแทบจับหัวจะปวด โอ้ยร้อยหกสิบตาย โอ้โห น้ำตาจะไหล เออแค่นี้ก็แค่นี้ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้ามึงเออโดนแน่ โอเคครับเพื่อนๆก็ผมฝากเพื่อนๆนะกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนกดเข้าไปครับกดมีอะไรกดให้หมดนะครับอ่ะก็ คือ มี เอฟ ซี เขามาขอแล้วเกมสาวถ้ำให้มาเล่นทุนพันเบ็ดยี่สิบอะไรเงี้ย ก็ผมก็จัดไปให้เรียบร้อยแล้วคือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้แบบว่าผมมาลองเล่นแปะหรือลองเล่นเกมอะไร bet เท่าไหร่เทคนิคการหมุนแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเคมาในเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ คือมันเป็น กลุ่มพูดคุยครับกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคข้อมูลต่างๆครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆคอยประกาศช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ วันหนึ่งนะครับจะมีสามช่วงเวลานะครับพร้อมกับเกมแนะนำจากหลายๆค่ายหลายๆเกมเลยนะครับ ก็ประมาณว่าสมมุติว่า เอ่อช่วงเวลาโบนัสไทม์แล้วเพื่อนๆคนอื่นๆเขาแบบอาจจะไปเล่นเกมนอกเหนือจากเกมแนะนำอะไรแบบเนี้ยแล้วไปแตกมาก็จะมาบอกว่าเอ้ยเกมนี้แตกนะเออเกมนี้ได้ดีอยู่นะได้อยู่นะเข้าอยู่นะอะไรอย่างนี้ มีเทคนิคอะไรดีๆก็จะมาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับ ส่วนใครไปเจอแบบ แข็งโป๊กสาหัสกลับมาก็ จะมาเตือนๆกันนะว่าแบบโอ้ยโหยตูดอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะได้ไม่แบบว่าไม่ดันทุลังไม่ตามไปแต่ถ้าดื้อก็เชิญเลยตามสบายอืมผมก็ไม่ไปแล้วคนหนึ่งอ่ะอืมแต่ก็ไม่แน่นะครับคือเกมนี้เพื่อนๆคนอื่นเขาเข้าเราอาจจะไม่เข้าก็ได้ครับมันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับของแบบนี้โอเคแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพจ Facebook นะครับผมจะประกาศกิจกรรมข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆก็คือจากเพจ Facebook และเอ่อ ไลน์ แอดนะครับก็หากสนใจก็อยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมวางลิงก์เอาไว้ให้ทั้งสองลิงก์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดือนหน้านะเดือนหน้าเดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าผมจะเอายังไงดีคือกำลังคิดเงื่อนไขอยู่นะครับโอเควันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวรอบหน้าผมมาซ้ำใหม่แปะมันโดนผมแน่โอเคก็ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย